ได้รับอิสรภาพอีกครั้งสำหรับนักแสดงสาวพิ้งกี้สาวิกา หลังถูกตกเป็นจำเลยคดีแชร์ฟอเร็กซ์ 3D เพิ่งถูกปล่อยตัวเมื่อวันพุธที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากที่สาวพิ้งกี้ถูกปล่อยตัวก็มีข่าวลือต่างๆ นานา ทั้งเรื่องอดีตสามีเป็นคนช่วยเธอให้ได้รับการปล่อยตัว บ้างก็ลือว่าออกมาปุ๊บงานแน่นเพียบ ล่าสุดเพจ Facebook ของพิ้งกี้ พิ้งกี้สาวิกา ไชยเดช ได้ออกมาประกาศว่า แอดมินฝากแจ้งมายังลูกเพจทุกท่าน พี่พิงค์ยังไม่มีออกงานใดๆนะคะ ในขณะที่คนใกล้ชิดที่ดูแลพิ้งกี้ตอนนี้ ได้เผยกับสื่อว่า พิ้งกี้ยังใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพเรื่องงานที่ลือกันว่า ออกรับงานอีเวนต์แน่น ตอนนี้ยังไม่รับงานขออยู่นิ่งๆก่อน ก็เป็นอันชัดเจนนะคะ ว่าตอนนี้พิ้งกี้ยังไม่รับงานอีเวนต์ใดๆทั้งนั้นนะคะ